โอเคครับทุกคนอันนี้ก็จะมาแล้วเจ้าแฮปปี้ โตไวมากๆขนขึ้นเยอะมากๆเลยทุกคนเห็นไหมขนตรงในส่วนของอกหรืออะไรเขาวันนี้ก็ใช้ไซลิงที่ใหญ่มากๆเลยนะเขาก็เริ่มมีเสียงแล้วนะแต่เสียงนี้ก็ เสียงธรรมดาอยู่แล้วของนกอ่าเขาไม่ได้โวยวายอะไรมากมายนะครับในการกิน ก็ค่อนข้างที่จะระวังกว่าเดิมนะครับพี่ก็ใช้ในส่วนของการค่อยๆฉีดนะให้เขาได้หายใจด้วยนะครับก็ไม่ค่อยได้ตกใจอะไรมากมายเหมือนก่อนหน้านี้แล้วนะเพราะว่าเราเริ่มกะจังหวะได้แล้วก็ไม่ได้ใช้สายแล้วค่อยๆฉีดลงไปแต่ว่าอันนี้เป็นไซลิงใหญ่ไซส์หกสิบมิลลิลิตร ค่อนข้างที่จะฉีดปุ๊บออกไปทีละห้ามิลลิลิตร หรือสิบมิลลิลิตร ได้เลยนะถ้าเราฉีดแรงนะครับทางนี้ก็จะให้เขาโชกกินนะนี่ไงทุกคนเขาจะโชกแบบนี้คือถ้าแบบโชกแรงพี่จะดึงมือออกเลยนะครับก็ระมัดระวัง อีกอย่างหนึ่งในการป้อนแบบนี้ถามว่าเคสสำลักมีมาบ่อยไหมจริงๆมันก็บ่อยนะเดี๋ยวพี่ขอเติมอันนี้ก่อนนะครับ ให้เขากินวันนี้ก็ไม่เยอะนะทุกคน แปดอ่าแปดสิบถึงเก้าสิบมิลลิลิตร ไม่ถึงหนึ่งร้อยนะครับเห็นไหม เมื่อกี้กินไปห้าสิบมิลลิลิตร ก็หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบนะครับแล้วก็เก้าสิบแต่เราไม่ไม่ไม่ป้อนถึงเก้าสิบก็ได้เพราะว่าในช่วงของกลางวันนี้ก็เราจะดูเขาอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าแบบเขาจะ อ่าอิ่มคือเขาจะไม่กินนะหลอดที่สองนี้ก็ถือว่าป้อน ป้อนไม่ยากนะแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยกินแล้วว่าหลอดแรกเขาจะกินแบบเราป้อนเท่าไหร่เขาก็จะกลืนกลืนกลืนพอหลอดที่สองคือเขาจะกินไปแล้วแล้วก็กระเพาะค่อนข้างที่จะตุงแล้วนะครับบางคนก็ป้อนประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ก็โอเคเดี๋ยวพี่ป้อนอีกประมาณสัก สิบถึงสิบห้ามิลลิลิตร ก็ได้เนี่ยเวลาอาหารค้างตรงนี้เขาจะเอาลิ้นต่อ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 เพื่อที่จะให้ไหลออกนะทุกคนเห็นไหม นี่แหละที่พี่กลัวอย่างเดียวคือเวลาเขาต่อตอนที่เราป้อนลงไปอ่ะกลัวเขาสำลักนะครับเดี๋ยวขอเช็ดนะแฮปปี้นะ อ่ะเห็นไหมทุกคนมันจะมาอยู่ตรงใต้อ่าปากของเขาอ่ะนี่แหละสิ่งที่พี่กลัวแล้วก็ถามทุกคนอยู่ตลอดว่าในการป้อนอะไรแบบนี้จริงๆถ้าป้อนสายมันก็จะไม่มีอาการแบบนี้นะครับเราฉีดลงไปเท่าไหร่เขาก็จะกินเท่าที่เราฉีดลงไปแต่ว่าถ้าแบบเยอะเกินไปอ่ะกระเพาะอาหารเขาจะไม่ย่อยเอานะแฮปปี้มานี่หน่อยเร็วหันมานี่หน่อย เวลาฝนตกนี้อีกากอีกากอย่างเดียวนะทุกคนดูดูทุกคนตีปีกแล้ว อ่าเห็นไหมทุกคนอาหารยังค้างอยู่ตรงนี้อยู่เลยอยู่ใต้จงอยปากเขานะครับเวลาเราฉีดลงไปอ่าเขาลิ้นขึ้นมาปิดมันก็จะอ่าไม่ไม่ลงตรงนั้นนะครับก็จะลงตรงตรงอ่าตรงที่พี่บอกทุกคนดูเห็นไหมเขาก็จะไม่ยอมกลืนนะครับ แต่ว่าก็อยากจะป้อนอีกเพราะว่านี่ไปอีกขอแค่อีกสิบมิลลิลิตรก็พอแต่นี่คืออ่ามาคอเขาจะงอยปากใหญ่เวลาเราฉีดลงไปอ่ะมันจะมาค้างอยู่ตรงนี้อ่ะทุกคนเห็นไหมดู จะจะตีปีกหรือเปล่าอ่ะฮะแฮปปี้ เดี๋ยวพี่จะป้อนเขาอีกสักนิดนึงนะครับเขาเพิ่งกินไปเจ็ดสิบมิลลิลิตรเอง แต่เจ็ดสิบมิลลิลิตรก็กระเพาะอาหารตุงแบบตุงมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าพี่ป้อนเมื่อเช้านี้สองหลอดเลยนะครับคือถ้าตื่นเช้าหรือในช่วงเช้านี้เขาจะกินเยอะนะทุกคนกินเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะหันมานี่หน่อยเร็วแฮปปี้เร็ว แฮปปี้หันมานี่หน่อยเร็วแฮปปี้เร็วโอเค นะหันมานี่ก่อน ขอดูหน่อยดูกระเพาะพักอาหารเห็นไหมทุกคนคือกระเพาะอาหารเขาตุงประมาณเท่ากับครึ่งกำปั้นเราได้เลยนะเห็นไหมตุงแล้วแต่ว่าก็อยากจะป้อนต่ออยู่นะครับแต่ทางนี้ก็รอดูอีกครั้งหนึ่งทุกคนดูตัวใหญ่มากเลยนะกำเต็มไม้เต็มมือใช่แฮปปี้ แฮปปี้หาวแล้วใช่ไหม เห็นไหมทุกคนอาหารจะมาอยู่ใต้อ่าลิ้นเขาอยู่ในจงอยปากด้านล่างเวลาเขาลิ้นต่ออีกทีนึงมันก็จะหลุดออกนะครับ โอเคเช็ดปากก่อนเร็ว เช็ดปากก่อนดูทุกคนเริ่มดื้อแล้วนะแต่ก่อนยังเดินไม่แข็งแรงเลยตอนนี้คือถ้าตอนนี้ยืนได้ก็คือเดินอย่างเดียวเลยนะทุกคนเห็นไหม จะเดินมาหากล้องเราอย่างเดียวเลยนะครับใช่ไหมแฮปปี้ อืมไหนโชว์ตัวหน่อยเร็วโชว์ตัวจะเอามาป้อนโชว์สัก หน่อย นี่ทุกคนดูกระเพาะพักอาหารถ้าดูด้านข้างจะดูดูได้มากเลยนะทุกคนว่ามันใหญ่ออกมาด้านข้างด้วยแล้วก็จะเป็นด้านหน้าจริงๆพี่อยากป้อนเขาอีกนะแต่ดูก่อนดูทุกคนทุกคนดูเขาเล่น เนี่ย จะเดินไปเล่นแบบนี้ทุกคนดูเห็นไหมโอ้ทุกคนดู อืมเราเขาออกมาป้อนอีกสักนิดนึงดูก่อนถ้าเขาไม่กินก็จะไม่ป้อนนะครับเราจะหยุดที่เจ็ดสิบมิลลิลิตรนะ นี่ใช่ไหม ใช่ไหมแฮปปี้ แฮปปี้ดื้อไหมเนี่ย โตขึ้นมาจะโวยวายเก่งไหมต้องโวยวายแน่เลยใช่ไหมแฮปปี้ แฮปปี้ขี้โวยวายอยู่แล้วใช่ไหม โอเคทุกคนกินไปอีกแล้วอันนี้กินไปแปดสิบแล้วนะครับ ดูทุกคนหาอยู่แล้ว เราก็จะไม่ป้อนเพิ่มอีกแล้วนะประมาณแปดสิบมิลลิลิตรพอสำหรับวันนี้นะครับใครมีแบบอะไรที่จะแนะนำหรืออะไรที่จะบอกในส่วนของการเลี้ยงดูเพิ่มเติมก็สามารถบอกได้ว่าเราควรเพิ่มวิตามินแคลเซียมอะไรไหมในส่วนของลูกป้อนหรือแค่ให้กินอาหารลูกป้อนเท่านั้นนะดู ทุกคน ร้อนมากๆเลยวันนี้นี่แฮปปี้ดูโฉมหน้าหน่อยเขาเป็นตัวผู้หญิงนะครับเขาเป็นตัวผู้หญิงตัวใหญ่มากๆเลยดูปีกเขาได้เลยนะทุกคน เออว่าจะถามอ่าขนสวยไหมทุกคนคือตอนแรกที่พี่เอามาขนเขาเป็นแบบนี้เลยนะไม่ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่แต่มีปลายหางนิดหน่อยปลายหางนี้น่าจะอยู่กับพี่ตอนอยู่ในกรงนะขนเขาเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนเห็นไหม ดูขนเขา อืม ขนแฮปปี้ใช่ไหมแฮปปี้อืม เริ่มจะเดินเข้าหาเราแต่ในการฝึก call back การป้อนอะไรอ่ะเขายังทำตามอ่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยยังไม่ได้อัดคลิปให้ทุกคนดูนะถ้าเขาแบบทำตามได้เป๊ะเดี๋ยวจะรันคลิปเป็นขั้นตอนในการฝึกให้ทุกคนได้ดูนะเพราะว่า สามารถฝึกกับนกขนาดเล็กได้เลยไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางหรือขนาดใหญ่แบบนี้เราก็ต้องฝึกรันตามที่เราอ่ะถนัดหรือในส่วนของอ่าคนฝึกอ่ะว่าจะควบคุมนกไปทางไหนในส่วนของการเดินการกินการขยับให้เขาเดินเดินมาหาเราทำความรู้จักกับอ่าในส่วนของลูกป้อนของเรานั่นเองทุกคนดูเห็นไหมเนี่ย เขาจะแทะอย่างเดียวเลย โตมากัดกรงแน่เลยพี่ยังไม่ได้กรงให้เขาอยู่นะครับกำลังตอนนี้กำลังหานะแต่ยังไม่ได้ซื้ออะไรให้มากมายนะครับมีแต่ของเล่นที่เขาเล่นในกรงตัวเองนะ อ่าที่พี่เช็ดนี้คือเวลาเขาลิ้นเนี่ยอ่ะเนี่ยลิ้นต่อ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 ออกมาอาหารเขาออกมาจากจงอยปากเราก็ต้องเช็ดออกทันทีเพราะว่าถ้าเราไม่เช็ดนะอ่าอาจจะทำให้แบบ เกิดเชื้อราได้ติดขนเวลาไปแทะขนตัวเองอะไรเป็นประมาณนี้เราก็ต้องรักษาความสะอาดในส่วนของตัวเขาด้วยอ่าเมื่อเช้านี้พี่เอาลังเขาออกไปฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อนะครับแต่ว่าตัวเขายังไม่ได้อาบน้ำเลยนะแค่ฉีดพรมๆแล้วก็เอากระดาษทิชชู่เช็ดตรงขนหน้าขนนะครับเพราะว่าลูกนกนี้บางตัวที่อยู่กับพ่อแม่อ่ะอันนี้ไม่ได้เหมารวมนะอาจจะมีไรขนก็ได้ไรขนเราจะดูจากขนที่แบบแตกๆที่ออกมาเหมือนแบบเป็นรอยอ่าในส่วนของการแบบกัดเล็กๆเล็กๆแล้วเป็นฝอยๆอ่ะนั่นแหละเป็นไรขนที่แบบอยู่ในขนของลูกนกมาตั้งแต่เกิดติดจากพ่อแม่อะไรเป็นประมาณนี้แต่ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเหมือนกันว่าจะ ใช้อะไรแก้ในส่วนของต้มตะไคร้หรือซื้อตามร้าน ที่แบบเป็นอาหารนกหรืออะไรจะมีพวกแบบยาฆ่าเชื้อหรือพวกเสริมวิตามินแคลเซียมอะไรมากมายเยอะแยะนะครับเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวอีกครั้งหนึ่งพี่ขอดูในส่วนของตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยอีกทีให้เขาโตขนแบบคุมตัวไปก่อนนะครับอันนี้ก็เพิ่งสองเดือนหกวันเอง หกเจ็ด วันอยู่กับพี่ประมาณอ่า หกวันนะทุกคนอยู่กับพี่ประมาณหกวันแล้ว ทุกคนจะได้เห็นตอนที่เขาโตแล้วก็ขนคุมนั่นแหละเราค่อยจะมารีวิวว่าเราทำยังไงบ้างหรืออะไรเพราะว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในศึกษาเก็บข้อมูลแล้วก็เก็บวิดีโอเล็กๆให้ทุกคนได้ดูในส่วนของการพัฒนาหรือในการฝึกนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาลง detail ในการฝึกอีกครั้งหนึ่งสามขั้นตอนพี่บอกไปขั้นตอนที่หนึ่งเป็นไซส์นี้ให้เขาเดินแต่แต่ New Year อ่า แต่ แฮปปี้ยังทำได้ไม่โอเค พี่ก็เลยเก็บในส่วนของการพัฒนาของเขาขึ้นมาอีกอันดับที่สอง เขากระโดดบินได้หรือบินจากคอนมาหาเราได้ก็สามารถที่จะเป็นขั้นตอนการบินในระดับเอว แล้วก็ขั้นตอนที่สามจะเป็นการโฉบลงจากที่สูง แต่ว่าแฮปปี้น่าจะประมาณห้าเดือนหรือหกเดือนมั้งน่าจะบินได้ประมาณนั้น ที่แบบบินค่อนข้างที่จะโอเคที่จะโฉบจะขึ้น และขั้นตอนต่อไปทุกคนจะได้เห็นพี่พาเขาไปหาพี่ๆกลุ่มบินอิสระนะครับ พี่ก็จะขอให้พี่ๆเขาดูให้ในการปล่อยอะไร หาเวลาว่างตัวเองพาเจ้าแฮปปี้ไปนะ แต่ในเรื่องของเสียงพี่ไม่แน่ใจว่าบ้านของพี่อยู่ติดกันหลายคนว่าเขาจะมีเสียงดังหรือมีเอฟเฟกต์อะไรตามมาไหม พี่ก็จะแก้ปัญหานะครับ แก้ปัญหาให้ได้เพราะว่ารับเขามาเลี้ยงแล้วเป็นตัวเดียวด้วย เราจะไม่รับมาเพิ่มนอกจากเป็นนกฝึกแต่ช่วงนี้คนที่ติดต่อให้ฝึกกินชิคให้อะไรอยากจะรับไว้อยู่แต่ให้เขาคนคุมก่อนนะครับ พี่ถึงจะได้รันในการฝึกนกให้กับอ่าฝึกทำไซส์ให้กับในส่วนของใครที่อยากจะให้ฝึกให้นะทุกคนดูหน้าอกเขาตุงมากๆไม่อยากจับอะไรเดี๋ยวเขาขย้อนออกมานะ คือตอนนี้ร้อนมากๆเลยนะทุกคนอุณหภูมิในบ้านประมาณ สามสิบสี่ องศาทุกคนดูขนาดฟ้าครึ้มนะ วันนี้พี่ก็อ่าตื่นเช้ามาก็คืออากาศดีพี่ใส่บาตรเสร็จแล้วก็มาให้อาหารเจ้านี้ เจ้านี้เสร็จแล้วก็ไปซักโซฟาในส่วนของทำความสะอาดกลับมาช่วงเที่ยงยิ่งร้อนกว่าเดิมนะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้มาอัปเดตพูดคุยกันกับทุกคนเป็นประมาณนี้นะครับ การป้อนในช่วงเที่ยงส่วนมากพี่จะมีเวลาอัดคลิปในช่วงเที่ยงนะ ในช่วงตอนค่ำพี่ต้องพาเจ้าไซบีเรียนไปเดิน แล้วก็ช่วงเช้าพาไปเดินก็เลยไม่ค่อยมีเวลาอัดในช่วงเช้าแล้วก็ตอนค่ำเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเวลาเขาอ่าได้กรงมาใหม่เราน่าจะได้อัดช่วงค่ำอยู่นะครับ เดี๋ยวพี่สั่งอาหารมาเดี๋ยวเราค่อยมาแกะกล่องรีวิวพรุ่งนี้นะ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วเด้อใช่ไหมแฮปปี้ครับ แฮปปี้น่ารักที่สุดในโลกเลยดูทุกคน ปีกเขาใหญ่มากๆเลยนะครับ เวลาเราอุ้มหรือเรายกเขาอ่ะ เขาค่อนข้างที่จะรู้ในการยืนแต่ก่อนพี่อุ้มแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับ คืออุ้มแบบนี้คือเขาเขาจะเดินอย่างเดียวแล้วก็จะกัดอย่างเดียวใช่ไหมไหนถ่ายรูปด้วยกันหน่อย อืม เอ้า <laughs> โอเค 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 ไหนแฮปปี้ อืม แฮปปี้ครับ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่